สวัสดี สวัสดีทุกคนครับพบว่าผม Next Step Channel อีกแล้วนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก จะมาวิ่งแจวูให้ดู แล้วก็จะมาแจกของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนนะครับ ทุกคนที่คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามนะครับ นี่ท่อนี่เครื่องกากาครับ ล้อบวก14ล้อแมว หัวแมวบวก10ป้ายบวก16ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้ว มาแจกของเลยแล้วกัน วิ่งแจวูไปด้วยแจกของไปด้วย ตอนนี้ก็จะปีใหม่แล้วนะครับ ผมอัดตอน 5:45 นะครับเนี่ย ใกล้เที่ยงคืนละ เสียงพลุก็จะดังหน่อยขออภัยด้วยครับ โอ้โห ชนกูเฉย เห็นกูติ๋มจะทิ่มกูเฉย วิ่งบัฟก่อน วิ่งบัฟก่อน ไปเลย เอ้า ขวางอ่ะ ใส่ฮาโลวีนหรือแมวดีวะ แมวดีวะ เมนชื่อตัวละครมาเลยครับทุกคน ผมแจกคนละ500,000นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้คนละ500,000ทุกคนที่คอมเมนต์และกดติดตามนะครับ ทุกคนย้ำว่าทุกคนที่คอมเมนต์และกดติดตามนะ ผมลืมใส่แว่นว่ะ ผมใส่ตาสั้นนะ ระหว่างคลิปก็ไม่มีอะไรพูด ยังมองไม่เห็นว่าลืมใส่แว่นเนาะ เดี๋ยวผมขอใส่แว่นก่อนนะทุกคนแป๊บนึง ผมใส่แว่นก่อน มา ใส่แว่นละ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคน รวมถึงตัวผมด้วย เกลือแม่งทุกคลิป เกลือกว่าผมมีอีกไหม ผมไม่มีอะไรให้ทุกคนนอกจากเงิน 500,000 ในเกมนะครับ พิมพ์ชื่อตัวละครมาเลยทุกคน ผมย้ำว่าแจกทุกคนคนละ 500,000 ที่คอมเมนต์นะ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มา เฮ้ย ผมลืมว่าผมกดใบแม็กไป ถ้าไม่กดมัน350เองนะรถผมอะ เดี๋ยวคนจะงง 350 เป๊ะๆเลยอะ เป๊ะๆเลย 350อะ ถ้าบัฟตัวเองเฉยๆนะ ไม่กดใบแม็กอะ ระหว่างผมเวล40ผมไม่ได้อัดให้ใครดูอ่ะผม วิ่งแจวูยาวๆกับซิสเตอร์ ถ้ามีคนดักรถก็ไปซิสเตอร์ไม่มีคนดักก็แจวูแจวูมันจะคุ้มกว่า มันไวและไม่ต้องเก่งมากวิ่งชิวๆผมก็ซัดมาจน40เลย แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube มาตอน40ผมจะไม่แวะเก็บรถนะ มันเสียเวลา เราแค่ประคองไม่ให้มันชนก็ดีกว่าแวะเอาพูดแล้วชนเลย เซิร์ฟนี้เหมือนจะมีดักตอนเริ่มอยู่นะ เห็นปะที่ผมแวะเก็บ buff อะ เราก็ไปเก็บตอนจบก็ได้ชนไปก่อน เดี๋ยวผมอัดคลิปเสร็จก็ ไปแล้วปีใหม่ จะเที่ยงคืนแล้วตอนนี้ จะได้ยินเสียงพลุนิดนึงนะครับ อัดเสร็จลงปั๊บเลย ผมแจกไม่เยอะนะแต่ช่องผมแจกเรื่อยๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่ง ไว้รอเลยผมแจกตลอดครับ คลิปไหนจะแจกผมจะบอกคลิปไหนไม่แจกผมก็บอกไม่แจกนะครับ เห็นใจกันด้วยไม่ใช่จะให้แจกทุกคลิปผมก็ไม่ไหวนะ ผมก็เกลือทุกคลิปนะ เมนชื่อตัวละครมาครับ คนที่กดติดตาม ผมจะส่งให้คนละ500,000 แล้วผมจะอัดคลิปตอนส่งด้วยผมส่งจริง พิมพ์ชื่อตัวละครกันให้ถูกแล้วกันผมก๊อปวาง ยังไงก็เขียวหลอด คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อย่าลืมเม้นชื่อตัวละครมานะครับ ในคลิปนี้เท่านั้น บ๊ายบาย โอ้เซ็ตพังลืมดู